สวัสดีค่ะ Student วันนี้เรากลับมาพบกับรายวิชาภาษาไทยกันอีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหา เราไปทำลับสมองที่แอปพลิเคชัน WordWall กันก่อนค่ะ เราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ หัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้เรื่องการตั้งคำถามและตอบคำถามค่ะ ในการตั้งคำถามนะคะคำถามคือการพูดหรือเขียนสิ่งที่เราต้องการรู้หรือสงสัยนะคะ และคำตอบเราควรจะตอบให้ตรงประเด็นกับสิ่งที่ถูกถามค่ะ ในการตั้งคำถามนะคะคำที่จะใช้ถามมีคำว่า ใคร ที่ไหน อะไร หรือไม่ ทำไม อย่างไร คำพวกนี้นะคะจะอยู่ในประโยคในการตั้งคำถามค่ะ เรามาดูตัวอย่างประโยคคำถามกันนะคะ 1. ใครเป็นผู้รับผิดชอบขายดอกไม้ประดิษฐ์ 2. ร้านค้าของกลุ่มแม่บ้านตั้งอยู่ที่ริมถนนอะไร 3. หมู่เกาะซิมิลันตั้งอยู่ที่ไหน Student สังเกตที่ Teacher Highlight ใช่ไหมคะ เป็นคำที่แสดงคำถามนั่นเองค่ะ ใคร อะไร ที่ไหน ในคำถามที่มีคำว่า ใคร อะไร ที่ไหน หรือไม่ มักจะมีคำตอบที่แน่นอนจากผู้ตอบอยู่แล้ว เช่น ใครเป็นผู้รับผิดชอบขายดอกไม้ประดิษฐ์ คำตอบคือน้าแป้ง เพราะน้าแป้งดูแลรับผิดชอบขายดอกไม้ประดิษฐ์ ข้อ 2 ร้านค้าของกลุ่มแม่บ้านตั้งอยู่ริมถนนอะไร คำตอบ ริมถนนเพชรเกษม ข้อ 3 หมู่เกาะซิมิลันตั้งอยู่ที่ไหน คำตอบ ตั้งอยู่ที่ทะเลอันดามัน ที่เป็นส่วนหนึ่งของมหาสมุทรอินเดียตอนเหนือ เรามาดูตัวอย่างประโยคต่อไปกันนะคะ นักเรียนชอบวิชาภาษาไทยหรือไม่ ทำไมอาทิตย์ไม่มาโรงเรียน ทำอย่างไรฉันจึงจะสอบผ่าน Student เห็นคำที่ Teacher Highlight นะคะ เป็นคำที่แสดงคำถามค่ะ คำว่าหรือไม่ ทำไม อย่างไร Student เห็นคำถามข้อที่ 5 และข้อที่ 6 ใช่ไหมคะ ที่มีคำแสดงคำถามว่าทำไม อย่างไร มักจะมีคำตอบที่ตอบได้หลายคำตอบค่ะ เพราะขึ้นอยู่กับเหตุผล ความคิดเห็น และความรู้สึกของผู้ตอบค่ะ เช่นข้อ 5 ที่ถามว่าทำไมอาทิตย์ไม่มาโรงเรียน คำตอบอาจจะมีได้หลายอย่างค่ะ เช่น อาทิตย์อาจจะติดธุระ หรืออาทิตย์ไม่สบายจึงไม่ได้มาโรงเรียน และข้อ 6 ทำอย่างไรฉันจึงจะสอบผ่าน ในการตอบก็มีการตอบได้หลากหลายนะคะ เช่น ฉันจะต้องอ่านหนังสือ หรือฉันจะต้องตั้งใจเรียนให้มากกว่านี้ คำว่าทำไม อย่างไร เป็นคำถามปลายเปิดค่ะ ผู้ตอบขึ้นอยู่กับเหตุผล ความคิดเห็น และความรู้สึกของผู้ตอบเองค่ะ เรามาสรุปเรื่องการตั้งคำถามและการตอบคำถามกันค่ะ เมื่อเราได้ฟัง ดู หรืออ่านเรื่องราวใด ๆ เราอาจสงสัยและต้องการทราบรายละเอียดเพิ่มเติม เราจึงควรฝึกตั้งคำถามและหาคำตอบเพื่อความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นค่ะ การตั้งคำถามต้องตั้งคำถามให้ชัดเจนในสิ่งที่ต้องการทราบ การตอบคำถามต้องตอบให้ตรงคำถามค่ะ แบบฝึกหัดทักษะภาษาค่ะ สำหรับวันนี้ทำหน้า 140 นะคะ ข้อ 3 เขียนตั้งคำถามและตอบคำถามจากคำที่กำหนดให้ค่ะ มีคำว่า ใคร อะไร ที่ไหน หรือไม่ ทำไม อย่างไรค่ะ Student คิดคำถามและตอบคำถามนะคะ สำนวนไทยวันนี้เสนอคำว่า กาคาบพริก หมายถึงลักษณะที่คนผิวดำแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าสีแดง หรือสีฉูดฉาดนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ